ส่งกำลังใจจ้า บ่าวธงพี่เพน พี่เพน พี่เพนสวัสดีครับ คนงานตัดบักขั้นค่ะ พี่เพนลุงป้าแหม สวัสดีครับเห็นไหมอยู่คนละฝั่ง <laughs> แดง ลูกเต็มเลยค่ะ เยอะมากถ้าแม่นเก็บขายได้หลายโลอยู่นะ เพราะว่ามะขามเทศอ่ะ ไม่ถึงยี่สิบลูกก็โล เพราะว่ามะขามเทศเพชรโนนไทยเนี่ยเพิ่นสิหน่วยใหญ่ เดี๋ยวปีหน้าฟังนั่นสิตอนให้น้ำมันลดหนาแรงก็บ่แรงแล้วนะเลยแรงอะนะสงกรานต์ถ้าสงกรานต์ มีนาเมษา ถ้าให้น้ำลดเราต้องหยุดเปิดน้ำหยุดเปิดน้ำน้ำก็จะลดอ๋อมีแต่หน่วยใหญ่ๆขอบคุณค่ะ พี่เพนแว้นต่อได้นะ เดี๋ยวหนูก็ลงแล้ว เพราะว่าพี่เพนน่ะเพื่อนเยอะ ต้องแว้นบ้านหลายบ้านบ้านเพื่อนๆเออเออ น้ำน้ำไม่สู้พุทราแต่ว่าน้ำมัน น้ำไม่เนี่ยจะเจ็บ ไม่เหมือนพุทรานะน้ำสั้นๆนี่เจ็บเจ็บ นี่ ลูกโอ้อันนี้ตาแตกตาตี หวานเจี๊ยบ ปีหน้าให้ได้ผลผลิตมะขามเทศเยอะๆขอบคุณค่ะสาธุ ความหวังของหนูมีแค่นี้ พุทราหมดแล้วก็ต้องหาใหม่ ลูกสาวต้องอันนี้แล้ว ถ้าแม่นได้ได้อันนี้ต่อก็สิดี เพราะว่าหมดพุทราก็ได้มะขามเทศ เพราะว่ามะขามเทศนี่เก็บกินมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้ว ถ้าดูแลต่อเนื่องน้ำระบบน้ำเฮาโอเคก็คือ ได้ต่อเนื่องกับ กับมะม่วงเบา แต่ว่ามะม่วงเบาเพิ่นบ่ยอมใหญ่ เบาทงเราสิหนักไปทางพุทราอย่างเดียวทำแบบไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่เฮาบ่ทันได้ฮู้ใจเพิ่น มะขามเทศนี่ได้ราคาดีกว่าพุทรานะ คนก็นิยมแต่ว่า ถ้าเฮ็ดขายอั่นคนเพิ่นก็สิเน้นแบบว่าถุงละสามสิบสี่สิบก็บ่ถึงโลหรอกเพราะว่าการกินมะขามเทศโลนึงก็ ถามว่าเยอะก็ไม่เยอะมากแต่ว่า ถ้ากินหลายมันก็สิเปิดนะ ถุงสามสิบสี่สิบจะขายดี สามสิบสี่สิบแล้ววันหลังก็มาซื้อใหม่ ซื้อน้อยแต่ซื้อบ่อยประมาณนี้ค่ะ ถ้าราคาเกินสี่สิบห้าสิบของของแบบริมทางเนาะ อันนี้คือนกเขามากินหมดแล้ว อันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะพี่เพนอันนี้จะหวานแบบ หวานละมุน เนื้อเขาจะไม่เขาเอิ่นอย่างกับเนื้อเพิ่นบ่แน่นมันจะนุ่มๆมันจะมันจะชวนกิน พ่อหนูกินกับข้าว พ่อหนูจะกินเป็นน้ำพริกบ่แม่นกินกินมะขามเทศกับข้าวเลย กินเป็นผักอ๋อเว้าผิดกินเป็นผักแก้ม เพิ่นจะเคยกินแต่มะขามเทศฝาดของอันมะขามเทศบ้านน่ะพ่อเก็บเอาไปให้พ่อพ่อว่าโอ้ยมันหวานมันบ่แซ่บดอกมันบ่คือผัก อันแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันบ่ถ่ายยาก <laughs> ถ้ามันฝาดมากมันก็จะถ่ายยากแต่อันนี้บ่ถ่าย กินผักฝาดๆนั่นสินะ ในความหมายว่ากินเล่นได้อยู่แต่ว่าพ่อจะมากินเป็นผัก แก้มกับข้าว มันไม่ใช่ของกินเล่นนะนะความหมาย ไม่ใช่ของกินกับข้าว อืมอันนี้หวานมาก แย่งนกกิน บ่มีอันตรายดอก <laughs> ช่วงนี้แม่บุตาบ่ค่อยได้ออกมาสวนเพราะว่าย่าป่วย ย่าพ่อบ่าวทงไม่สบายอยู่บ้าน แต่ว่ามื้อนี้น้องบุตาเพิ่นสอบแล้วแล้วเพิ่นก็เลยอั่นรอปัดฉิมรอปัดฉิมจบมหกปหก จะเข้ามหนึ่งก็เลยอั่นหยุดอยู่บ้าน ลูกชายหน่อยไปโรงเรียน เนื้อฟูๆอร่อย ปีนี้ว่าจะตอน จะตอนต้นมะขามเทศเพราะว่าฟังที่มันอยู่น้ำพอน้ำลดลงชวนให้บ่าวทงตอน ตอนไว้ถ้าขยายต่อ เพราะว่าพันธุ์นั่นถ้าเฮาตอนแล้วมัน พันธุ์นี้มันดีแล้วเฮาตอนมันก็ต่อจากตรงนี้เลย เอาไปตรงนี้ให้มันสุดตรงนี้เลย ถ้ามันบ่สุดก็เอาต้นไผ่มาใส่ เพราะว่าแม่โบตามีน้ำหลายน้ำมันหลายก็ ปลูกอันนี้ต่อค่ะ ปลูกหน่อไม้ไว้ขายหน้าแล้ง เนื้อฟูๆอร่อยมาก สิบห้านาทีแล้วหนูลงจากพี่เพนขอบคุณหลายๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาแวะส่งกำลังใจ อืมเดี๋ยวหาถุง เก็บก่อน อืม อันนี้ แล้วก็ต้นนี้ ว่าสิไล่ว่าสิไล่เก็บไปน้ำลืม บ่เราก็บ่เก็บ อืม